สวัสดีค่ะ มาพบกับรายการ b e l l i s Healthy นะคะ b e l l i s เพื่อนสุขภาพนะคะ โดยบอสรุ่งเบลลิสรุ่งอรุณมงคลเดชค่ะสำหรับวันนี้เราจะมารีวิวนะคะ เสื้อดำหลังของเบลลิสกันค่ะเพื่อนๆนะคะ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าในโลกยุคปัจจุบันนี้ค่ะเพื่อนๆคะ เราจะมีปัจจัยที่ 6 เพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ก็คือมือถือของเราซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่เราขาดไม่ได้ จริงๆแล้วเขาบอกว่ามีการทำวิจัยนะคะเพื่อนๆว่า คนที่เดี๋ยวนี้ขาดมือถือเนี่ย จะเกิดความไม่มั่นใจเกิดขึ้นนะคะ ถ้าหากออกจากบ้านแล้วไม่มีมือถือเนี่ยจะเกิดเขาเรียกว่าความไม่มั่นใจเมื่อปราศจากมือถือกันค่ะนะคะ เป็นโรคชนิดหนึ่งนะคะ คราวนี้จริงๆแล้วเนี่ยนอกจากเราต้องใช้อุปกรณ์สื่อสารกันมากขึ้นเนี่ยนะคะแล้วรวมทั้งเนี่ยตั้งแต่โควิด -19 เข้ามาหาเราแล้วเนี่ยมันก็ทำให้เราต้อง work from home ดังนั้นเนี่ยนะคะเพื่อนๆเราก็จะต้องทำงานอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์กันนานๆด้วย เพราะฉะนั้นอาการที่เกิดขึ้นตามมาหลังจากที่เราใช้มือถือเครื่องมือสื่อสารหรือการนั่งหน้าจอคอมพิวเตอร์นานๆก็คืออาการ ไม่ว่าจะเป็นการปวดคอบ่าไหล่นะคะเรื้อรังอาการของออฟฟิศซินโดรมรวมทั้ง Tech Neck Syndrome ที่เกิดขึ้นด้วยเนี่ยนะคะซึ่งเป็นโรคที่มากับความทันสมัยในปัจจุบันเนี่ยถ้าหากเราปล่อยอาการเหล่านี้ทิ้งไว้เนี่ยก็จะเกิดอันตรายตามมาค่ะแล้วก็จริงๆอยากบอกว่า ถ้าเราสามารถป้องกันได้ก่อนที่จะรักษาเนี่ยก็จะเป็นการดีกับเพื่อนๆมากๆค่ะดังนั้นนะคะการป้องกันของเรานั้นสิ่งที่รุ่งอยากจะบอกก็คือสิ่งแรกในเรื่องของการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมในการยืนเดินนั่งนอนนะคะหรือปรับเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมในการทำงานนะคะไม่ว่าจะเป็นโต๊ะทำงานอุปกรณ์ต่างๆที่ควรที่อยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ ไม่ว่าจะเป็น โซฟาที่นั่งที่นอนของเราก็ควรที่จะเหมาะสมนะคะซึ่งเราก็ได้คุยในคลิปนะคะ ก่อนหน้านี้แล้วนะคะแล้วก็จริงๆแล้วนะคะนอกจากนี้เนี่ยเมื่อเกิดอาการแล้วเนี่ยนะคะเราก็ส่วนใหญ่แล้วเมื่อเราไปหาหมอเนี่ยคุณหมอก็จะให้ทำกายภาพบำบัดแล้วก็มีอุปกรณ์นะคะซึ่งจะช่วยเรียกว่าบรรเทาอาการนะคะอาการที่เกิดจากไม่ว่าจะเป็นออฟฟิศซินโดรมปวดคอบ่าไหล่เรื้อรังหรือ Tech Neck Syndrome ก็ตามเนี่ยนะคะซึ่งวันนี้ค่ะเสื้อดำหลังของเบลลิสเนี่ยค่ะก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะที่เราออกแบบมาเพื่อช่วยให้พวกเรานั้น เรียกว่าปราศจากอาการเหล่านั้นนะคะแล้วก็วันนี้เราก็จะมารีวิวเสื้อดำหลังเบลลิสกันค่ะนะคะเสื้อดำหลังเบลลิสนะคะสิ่งแรกที่เราออกแบบนะคะด้วยการออกแบบของเรานั้นเพื่อ ทำให้ระดับของหลังของเราเนี่ยค่ะเพื่อนๆนะคะเวลาสวมใส่แล้วเนี่ยนะคะเพื่อนๆจะเห็นนะคะด้านหลังเนี่ยเขาจะดึงขึ้นมานะคะ ดึงขึ้นมาถึงบริเวณต้นคอเลยนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วเราก็ออกแบบช้อนบริเวณใต้หน้าอกอันนี้สามารถใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะแต่ว่าที่ลุงเอามารีวิวเนี่ยเป็นของ แบบแขนยาวค่ะแบบแขนยาวนะคะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยก็เป็นหุ่นผู้หญิงนิดนึงคนพูดเป็นผู้หญิงนะคะแต่สามารถใส่ได้ทั้งสุภาพบุรุษแล้วก็สุภาพสตรีค่ะ เราจะติดนะคะสายคาดตรงนี้ไว้ใต้อกนะคะตรงนี้จะมีเพื่อว่ามันจะทำให้ balance ด้านข้างของเราเนี่ยค่ะมันจะช่วยให้เปิดทรงอกของเราเนี่ยเปิดขึ้นเวลาสวมใส่นะคะอย่างที่ลุงสวมใส่อยู่เนี่ยนะคะก็จะช่วยเปิดแผ่นอกค่ะเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยเมื่อสวมใส่แล้วเนี่ยการเปิดแผ่นอกแบบนี้ก็จะทำให้หลังของเราเนี่ยอยู่ในระนาบที่ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราก้มนานๆเนี่ยมันก็จะมีอาการหลังโก่งใช่ไหมคะซึ่งเสื้อดามหลังของเบลลีสเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนนะคะเวลาสวมใส่เนี่ยสิ่งแรกนะคะเขาจะปรับเปลี่ยน position ท่าทางของเราเนี่ยให้อยู่ในท่าทางที่ถูกต้องค่ะเพราะว่าการออกแบบที่ support เป็นพิเศษแล้วก็การดึงมีแรงดึงเนี่ยนะคะก็จะช่วยทำให้หน้าอกของเราส่วนบนเนี่ยเปิดขึ้นนะคะแล้วเมื่อหน้าอกส่วนบนเปิดขึ้นนะคะสิ่งที่เราจะได้รับประโยชน์จากเสื้อดามหลังตัวนี้ก็คือว่ามันจะทำให้ 1 การหายใจของเราดีขึ้นค่ะเพื่อนๆนะคะการหายใจของเราก็จะดีขึ้นค่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะสูดลมหายใจเข้าไปเต็มปอดได้มากขึ้นนะคะ2นะคะมันจะช่วยทำให้เรียกว่าจุดนะคะของกระดูกสันหลังแนวของกระดูกสันหลังนะคะโดยเฉพาะในส่วนบนเนี่ยอยู่ในระนาบที่ถูกต้องเมื่อกระดูกสันหลังอยู่ในระนาบที่ถูกต้องนะคะอย่างเงี้ยนะคะระนาบแบบนี้ค่ะที่มี curve อย่างเงี้ยค่ะถูกต้องแล้วเนี่ยนะคะการไหลเวียนนะคะกระแสประสาทก็จะอยู่ในความที่เรียกว่าเป็นปกตินะคะแล้วก็รวมทั้งระบบต่างๆระบบเลือดหรือ สิ่งที่เวลา ร่างกายของเราเซลล์ในร่างกายของเราจะได้รับสารอาหารเนี่ยก็มาจากระบบเลือดดังนั้นเนี่ยถ้าหากระบบเลือดไหลเวียนได้ดีเนี่ยระบบประสาทกระแสประสาทไหลเวียนดีเนี่ย หน้าที่ต่างๆของอวัยวะที่เชื่อมมาจาก แนวของกระดูกสันหลังในส่วนท่อนบนเนี่ยมันก็จะทำงานได้ดีขึ้นนะคะเพื่อนๆอันนี้นะคะแล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือจะทำให้ไม่เกิดอาการกดทับค่ะไม่เกิดอาการกดทับนะคะกระแสประสาทในบริเวณนั้นนะคะแล้วข้อต่อไปข้อที่3ก็คือจะทำให้เราปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราค่ะอย่างที่ลุงบอกนะคะสิ่งแรกที่เราจะป้องกันอาการออฟฟิศซินโดรมได้ก็คือเราจะต้องปรับเปลี่ยนในเรื่องของพฤติกรรมค่ะไม่ว่าจะเป็นท่ายืนเดินนั่งนอนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ในการที่เราใส่สวมใส่ในชีวิตประจำวันนะคะ เราจะได้ในตอนกลางวันที่เรามี activity นะคะ แนะนำให้ใส่ตอนกลางวันนะคะเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าเวลาเรามี activity ในการนั่งทำงานนานๆเนี่ยหลังเราเนี่ยค่ะมันจะได้ไม่งอนะคะ ไม่ค้อมลง ดังนั้นการสวมใส่เสื้อดามหลังแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็จะทำให้ position เราถูกต้องแล้วก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หลังจากที่ถึงแม้เราจะไม่ได้สวมใส่อยู่นะคะ ถึงแม้ว่ากลับไปบ้านแล้วเราจะถอดออกเนี่ยมันก็จะกลายเป็นความเคยชินใหม่ค่ะ แล้วมันก็จะทำให้ปรับบุคลิกลักษณะของเราเนี่ย ดีขึ้นนะคะ ข้อสุดท้ายที่จะได้ก็คือมันจะปรับเปลี่ยนบุคลิกลักษณะของเราเนี่ยให้ smart ขึ้นค่ะ ไม่ก้มนะคะ อันนี้เราก็จะมารีวิววิธีการสวมใส่นะคะเพื่อนๆเพื่อนๆนะคะ เสื้อดามหลังของเราจะมีทั้งแบบสั้นแล้วก็แบบยาว ตัวที่รุ่งเอามารีวิวเนี่ยนะคะ ก็จะมีทั้งสองแบบเลย แต่จะสวมใส่แบบสั้นให้ดูนะคะ เพื่อนๆก็สวมใส่แบบนี้เข้าไปเลยค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ใส่เหมือนใส่เสื้อสูทนะคะเพื่อนๆนะคะ ใส่เหมือนใส่เสื้อสูท ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นไปได้จริงๆนะใส่สองแขนพร้อมกันก็จะดีนะคะ แล้วก็พยายามดึงส่วนที่หนาค่ะเพื่อนๆ ดึงส่วนที่หนาโดยเฉพาะบริเวณบ่าเนี่ยเข้ามาให้กระชับบริเวณต้นคอนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาค่ะ เอาสายนะคะ ตะขอเนี่ย ติดบริเวณใต้อกค่ะ แล้วก็ดูให้ขนาดของรอบตัวของเราเนี่ยให้อยู่ในขนาดที่พอดีนะคะเพื่อนๆ ไม่แน่นเกินไปแล้วก็ไม่หลวมเกินไปเพื่อให้เกิดแรงดึงค่ะนะคะเราก็จัดปรับค่ะ จัดปรับนะคะ วิธีการจัดปรับดูใต้ท้องแขนค่ะเพื่อนๆนะคะ ดึงบริเวณใต้ท้องแขนนะคะดึงบ่าเข้ามานะคะ เพื่อนๆก็จะได้เสื้อที่กระชับค่ะนะคะ ดึงทั้งสองข้างดึงเองนะคะ แล้วก็ดึงใต้ท้องแขนให้ชิดรักแร้ค่ะเพื่อนๆนะคะ แล้วถ้าเรามองจากด้านข้างค่ะเพื่อนๆคะนะคะ เราก็จะได้นะโอเคนะคะ ก็เวลาเรานั่งนะคะ หลังของเราเนี่ยมันควรจะอยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆก็คือหูบ่านะคะ แล้วก็สะโพกเนี่ยควรจะอยู่ในระนาบเดียวกัน อันนี้ลองสังเกตง่ายๆ ซึ่งเสื้อดำหลังเนี่ยค่ะก็จะช่วยเรานะคะให้ มีการท่านั่งที่ถูกต้องนะคะท่ายืนที่ถูกต้อง แล้วก็ จะทำให้บุคลิกภาพของเราก็น่ามองมากยิ่งขึ้น อันนี้คือเสื้อดำหลังของเบลลีสค่ะ ที่จะช่วยอาการออฟฟิศซินโดรมอาการปวดคอบ่าไหล่เรื้อรังนะคะ หรือป้องกันในส่วนของอาการที่เราจะเป็นมากขึ้นหลังจากที่เราต้องนั่งหน้าจอนานๆทำงานนานๆนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่บางทีเนี่ยต้องทำงานก้มๆเงยๆลุงก็แนะนำนะคะ ให้สวมใส่เสื้อดำหลังของเรานะคะ เสื้อดำหลังเบลลิสของเราเนี่ยให้เป็นประจำสม่ำเสมอ เท่านี้ค่ะ สุขภาพของเราก็จะดีขึ้นได้แล้วค่ะนะคะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลนี้ดีแล้วก็มีประโยชน์นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม รวมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้เพื่อนๆเนี่ยพลาดข้อมูลดีๆสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆมากๆค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ